ฮาลา
อะไรวะ ตอนแรกบอกว่า
เราจะเปิดบล็อกแบบงงๆทุกคน
วันนี้จะไม่ถ่ายเพราะว่าใกล้สอบแล้วตัดคลิปไม่ทัน
เปลี่ยนใจ
ไม่ใช่เปลี่ยนมึงบอก
อ๋อโอเคโอเค
ว่าให้ถ่ายเลยเชื่อมึง
เออใช่แล้ววันนี้เราจะไปคาเฟ่คาใจแล้วเราจะติดตามชีวิตของเน็ตไอดอลหนึ่งวันว่าเขาทำกันยังไง
วันนี้เป็นวันสาวคาเฟ่
ใช่วันเสาร์คาเฟ่ของเจอรี่
กับหนุ่มคาเฟ่โอเค
ใช่
ไปโอ้ย
Dancing through the swaying trees, thinking about you.
แล้วคาเฟ่แรกชื่อว่าอะไรนะ
ชื่อ
โอ้โหอ่านยาก
Baby
Baby คิโนโนะ
Baby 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 Kino หรือเปล่า
มีโอ้แสงดีจัง แต่ว่าคนเยอะอะ
อะไรนะ
คนแอบเยอะ
ไม่
ผมแบบสีแดงๆ อ๋อเป็นอ๋อ มีแน่ๆดูจาก
ใช่นะอาเธอร์
อ๋อมีคนแบบ อย่างเงี้ยแน่ๆเลยอ่ะมันมีมุมอย่างเงี้ย
กูว่าไม่ใช่
ไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ว่าแต่
อันนี้อะไรนะ อะไรนะ
โดดนะ
สระว่ายน้ำมันบอกว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำด้วยดีจังเอาชุดว่ายน้ำมาเปลี่ยน
เว้ยนั่นเพื่อนเราหรือเปล่า
แป๊บนึงโอ้ยหยุดก่อนอะไรเมื่อกี้จะชวนอะไรนะ
นี่ไงนี่ไง
มุมนี้เหรอ
มื้อเย็น
โอเคโอเคเอาตัวนี้แหละ
เหลืออยู่โต๊ะเดียวนั่งได้แค่
คงคอนเซปต์ทุกอาทิตย์ว่า <laughs> ทุกครั้งที่กูถ่าย vlog มึงต้อง <laughs> เรียนไปด้วยออนไลน์ โอ้ยเมนูแบบเท่ๆเลือกจะกินอะไร
ดูอยู่แป๊บหนึ่งสิแป๊บหนึ่งดู
อ๋อมีกูคนเดียวที่ไม่ได้ดูเหรอเนี่ย
เฮีย ข้าวเย็นไหมล่ะ
อยากกินอยาก
เออ
กินบาร์บีคอนอ่ะ
ไปดิ
โอเค
นั่นอ่ะชั้นบนเปิด เนี่ยโอ้ยเราติดตลอดเนี่ย
เฮ้ยถอดแมสได้ปะวะเดี๋ยวกลัวแฟนคลับกันลุ
ทำไมทำไมยัง ทำไม
โอ้ยที่
ทำไมยังไม่มีคนเปิดคาเฟ่ที่เป็นบุฟเฟ่ต์ หรืออะไรหรือ signature milk tea มันดูแบบ
อยากกินอะไรนะมึง
อยากกินเปรี้ยวๆแพ้ท้อง
อยากกินอะไรเปรี้ยวๆต้องอยากถามพี่คะมีอะไรเปรี้ยวๆไหมคะเพื่อนแพ้ท้อง โอ๊ย ทาดาอาหารมาส่งหรือมาเสิร์ฟแล้วมาเสิร์ฟแล้วเอาใหม่ทาดาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว แต่กินไปแล้วยังไม่ทันถ่ายอร่อยไหมมึงรีวิว
อร่อย คือผมบอกได้เลยว่าทรัฟเฟิ
อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมาก
ลตัวเนี้ยชูวัตถุดิบมาก
ชื่อ truffle fettuccine อะไรไม่รู้อะไรนะ
ทรัฟเฟิลเฟตตูชินี่มาลองกองเบอร์ลองชิมดูสิจ๊ะ
<laughs> อะไรวะ ตอนนี้สองคนนั้นก็ไปผจญภัยอย่างหรรษาแม่งถ่ายรูปมาตั้งแต่ก่อนกินข้าวกินเสร็จก็ไปถ่ายอีก หนาวเหรอ
ไม่มีคนดูแล หนาวใจ
เดินเข้าไปอีก5 นาทีร้านปิดแล้วนะ
ทาดา หาทำมาร้านที่สองหาทำไม่ไหวอ่ะ
ใครวะ
มึงอ่ะ
กูมีอะไรจะบอกที่ตอนอยู่ในรถกูปวดตดมาแล้วมากแล้วแล้ว
แล้วตดหรือยัง
ตดแล้วเมื่อกี้กูได้ตดแล้ว
งั้นรีบเดินสิ เข้า
เฮ้ยอาหารหน้าร้านก่อนไหม
ทาดาเราเข้าไปนั่งก่อนไหม บายบายว่าน
เพื่อนทุกคนปะวะมึงดูมัน
เอออะไรนะ
เนี่ยครับเราก็อยู่กันที่คาเฟ่ชื่อว่า
พูดดังๆต้นสาวเดี๋ยวไม่ได้ยิน
อยู่ชื่ออะไรก่อนเด้อ
เขาบอกว่าห้ามถ่ายเชิงพาณิชย์ห้ามถ่ายโฆษณา
นี่ไม่ใช่เชิงพาณิชย์
อ่ะเธออย่าโพสภาพไม่เหมาะสม โพสภาพไม่เหมาะสมตรงนี้โดนปรับ 5,000
เฮ้ยมึงบอกถ้าไม่เหมาะสมเขาปรับ 5,000 เฮ้ยคาเฟ่ชื่ออะไรวะเอ้ยสวยเนอะข้างบนสวยไหมทุกคนแต่เขาไม่ให้นั่งข้างในอ่ะ
โอ้ยชื่ออะไรก่อน
แล้วอีนั่นเป็นอะไรก่อน
เดี๋ยวเรามาว่าเลย
ฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
ต้องเชื่อ
ไม่รู้อุ๊ยแต่ห้องชื่อ ฟิล์มเลเวอร์ซาขอบคุณมากนะ อุ้ยเจียทำเป็นแบบลูกนายสำรวจนี้ตึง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 
ไม่ที่ไหนอ๋อไม่ไปยุ่งกับเขา
ไม่มันพิมพ์ได้เหรอ
เฮ้ย ลองดิ
เฮ้ยที่นี่โคตรติดเลยวะ เดินคนดิ
ตัวใหญ่
อุ้ยกูกดได้ไหมอ่ะ
I've got a lover She's settled next to me right now. And in a cartwheels, gonna make it sure she's not let down.
เฮ้ยสีดีเหรอ
เออน้ำเหม็นมากมึงปากกินปากก็ซิล่า
เฮ้ย ดูพวกมึงดูอะไรกันวะ เฮ้ยหนัง
มึงกินปากก็ซิล่าเหม็นมากโอ้ โอ้น้ำคิดดู
มันกินปากมึงหรือเปล่ามึงใส่แมสอยู่อะ
อ๋อเออว่ากูใส่ไหมอยู่
พอ ผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ไหวแล้วผู้หญิงคนนั้นเขาไม่ไหวแล้ว
อยากนวดเลย
ไม่ไหวแล้วค่ะ
Next to me right now.
ตอนนี้เหนื่อยมากแต่ว่ากำลังจะกลับแล้ว
And in a cartwheels, gonna make it sure she's not let down.
พูดอะไรวะ